โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พามาชมพระเครื่อง อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้ทำไปสองคลิปแล้วนะครับ รู้สึกว่าใช่เวลาหมดก่อนนะครับ ก็เลยนั่นแหละ อารมณ์ยังค้างคาก็เลยต้องมาทำคลิปภาคต่อไป เดี๋ยวขอปิดพัดลมก่อน เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะมีเสียงวื้อวื้อวื้อเข้ามาในเครื่อง โอเค ก็ไปกันต่อนะครับ ไม่รู้ไม่รู้ว่า เพราะที่แล้วทำไว้ถึงไหนแล้ว โอเค ก็เริ่มต้นที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ แถวล่างนะครับ แถวล่างเนี้ย แถวล่างของถาดเนี้ย จะมีเหรียญหลวงพ่อส่วนอยู่สี่เหรียญใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ใช่ละโอเคนะครับ อันนี้ดูไปแล้วเหรียญทองทิพย์นะครับ เขาเรียกว่าเสมาตัดหัวหรือหรือเรียกว่าเหรียญอาร์มนะครับ แล้วแต่ใครจะเรียก โอเค ก็วันนี้เริ่มต้นด้วยเหรียญนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อส่วนวัดหนองคล้าตำบลบึง อำเภอศรีราชาเรานี่เองนะครับ ผมอยู่ศรีราชานะทุกวันนี้ ก็เลยมาทำความรู้จักกับหลวงพ่อส่วน อันนี้เป็นเหรียญรุ่น มั่งมีทรัพย์นะครับ มั่งมีทรัพย์ เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับ เเมื่อวานคือวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งวันก่อนนั้นเป็นพุทธาภิเษกนะครับ แล้วก็เมื่อวานเพิ่งไปรับพระมาที่วัดนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ เขาเรียกว่าอะไร ทองแดง ลมดำนะครับ จะเห็นว่า background นะครับ background ตรงส่วนนี้ background มีฉากสีดำๆนี่เป็นรมดำนะครับ ส่วนองค์เนี่ยน่าจะเป็นการ เขาบอกว่าชุบทองนะครับ อ่านจากใบรายการนะครับ <coughs> แล้วก็ขอบลงยาสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ขอบด้านบนก็จะมีลงยาสีแดงนะครับ สวยงาม เดี๋ยวลองซูม สามารถซูมได้อีกไหมอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> เป็นเหรียญมาใหม่น้องใหม่นะครับ ก็เช่าหาบูชาจากวัดนะครับ เมื่อวานก็เหรียญนี้ก็เช่าเช่ามา สองร้อยห้าสิบ เองนะครับ ไม่ได้แพง ถ้าใครสนใจก็รีบไปวัดนะครับ ยังพอมีเวลาที่จะ ที่จะเช่าหามาได้ ซูมหน่อยครับผม คุณเป็นอะไรของคุณครับกล้อง ทำไมกล้องไม่อยากซูมไม่อยากทำงานเลย โอเค ด้านหลังนะครับเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งมีความชัดเจนมากๆนะครับ อะไรประมาณนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ปีนี้ แล้วก็มียันอักษรยันประกบข้างนะครับ ค่อนข้างชัดเจน ทองแดงลมดำนะครับ ใครสนใจก็ให้ไวนะครับ เหรียญนี้บูชาแค่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ราคาหน้าวัดนะ ราคาหน้าตู้นะครับ ส่วน สาม เหรียญนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็เป็นหลวงพ่อสวนเหมือนกัน <coughs> นะครับ แต่ผมจองไว้นะครับ ผมจองไว้ก่อน ก่อนเมื่อวาน ก่อนวันที่จะไปรับพระนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ทองคนจนนะครับ เพื่อเอาใจคนจน คุณจะซูมได้ไหมครับ คุณก้อง กูไม่เข้าใจมึงเลย คุณก้อง ทำงานยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะครับ ขอเวลาทำความเข้าใจกับกล้องนิดหนึ่ง ยังไม่ซูม ตายแล้ว ท่านผู้ชมหนีกลับบ้านเนี่ย หอบเสื่อหอบหมอนกลับบ้านหมดแล้ว โอเค พอได้ไหม ก็เหรียญนี้เป็นเหรียญทองทิพย์นะครับ ลงยาขอบข้างสีแดงนะครับ ลงยาจีวรสีเหลืองนะครับ ทองทิพย์ทองคนจน เดี๋ยวให้ดูด้านหลังสักนิดหนึ่ง เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมจองไว้นะครับ จองไว้แค่เหรียญละร้อยนะครับ ถูกกว่านี้ก็คงต้องเหรียญละห้าสิบแล้วครับ โอเค ด้านหลังก็เป็นท้าวเวสสุวรรณ เนื่องจากเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นมั่งมีทรัพย์นะครับ ประมาณว่าใครมีไว้เนี่ยจะร่ำรวยนะครับ อืม โอเค ต่อไป อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกัน หลวงพ่อสวนนะครับ ลงยาขอบเขียวนะครับ อะไรประมาณนี้ มีสองเหรียญนะครับ ลงยาขอบเขียวเนี่ยอีกเหรียญหนึ่ง ผมว่าวัดหนองคล้าหรือเหรียญหลวงพ่อสวนเนี่ยเขาทำค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เทียบกับราคาที่ ที่เราเช่าหามาแล้วถือว่า ถือว่าถูกนะครับ แล้วก็เป็นการช่วยวัดทำบุญด้วยนะครับ ใครอยู่ใกล้ก็นั่นแหละ หาโอกาสไปด่วนเลยนะครับ เพื่อที่จะมั่งมีทรัพย์ อันนี้เป็นเหรียญจากวัดจุกเชอ ไม่ใช่จุกเซอร์นะครับ จุกเชอ โอเค วัดจุกเชอก็เป็นวัด ของหลวงพ่อเริ่มปรโมนะครับ ซึ่งเป็น พระอาจารย์ของหลวงพ่อส่วนว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วน ใบหน้าของพระที่เห็นเนี่ยผมผมผมไม่มั่นใจว่าเป็นใบหน้าของหลวงพ่อเริ่มหรือเปล่านะครับ ผมเองไม่ไม่คุ้นเคยจริงๆนะครับ คนที่เล่นพระเขาก็แนะนำผมว่านั่นแหละ ถ้าชอบเหรียญหลวงพ่อส่วนก็ต้องรู้จักหลวงพ่อเริ่มด้วย เพราะว่าหลวงพ่อเริ่มนี่เป็นอาจารย์ หลวงพ่อส่วนเนี่ยเป็นเพียงลูกศิษย์อะไรประมาณนี้ครับ เมื่อมีโอกาสผมก็เลยนั่นแหละลองขับรถไปวัดดู อยู่ห่างกันประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรเองนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ ผมก็เลยไปดูแล้วก็ได้มา หนึ่งเหรียญนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันอะไรประมาณนี้ ผมเรียกว่ายันดาวไหม ยันดาวแล้วก็ เขาเรียกอะไร อันนี้ดูไปแล้วนะครับ โอเค ข้ามมา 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 เดี๋ยว คุณไม่โฟกัสใช่ไหม คุณกล้อง โอเค กระโดดมาถาดนี้นะครับ ถาดนี้บางส่วนก็ดูไปแล้วนะครับ มีการสลับพระด้วย โอเค เอาส่วนที่ยังไม่ดูนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ ทำค่อนข้างสวยนะครับ เสมาปีไหน อาจารย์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  อาจารย์ มั่วไปหมดเลย อะไรกันเนี่ย โอ้ ตาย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  กล้องนี้ทำมาเพื่อ ฆ่าคนถือกล้องเลยจริงๆ ผมยังไม่เข้าใจนะครับ เพิ่งใช่อาจจะโทรศัพท์ใหม่ยังไม่ได้เรียนรู้มันสักเท่าไหร่ เป็นเสมาไม่ตัดปีกนะครับ ด้านขอบก็ตอกเลขเก้าไทยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ผมเองก็ชอบหลวงพ่อคูณนะครับ ผมชอบท่านเพราะว่าท่านเป็นพระที่ มีความซื่อตรงนะครับ พูดตรงๆ ใช่ก็บอกใช่ ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่นะครับ พระแบบนี้หายากนะครับ แล้วก็ คิดถึงท่านนะ คิดถึง พระเทพวิทยาคมนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้ ต่อมา นั่ง เขาเรียกนั่งพานหรือนั่งโต๊ะเนี่ย เหมือน เหมือนเห็นขาโต๊ะมากกว่า นั่งโต๊ะนะ แล้วก็ครอบด้วยพญานาคอะไรประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อคูณเหมือนกัน ซูมหน่อยครับ อืม สวยงาม ให้ดูด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นตันตันแตนตอกเลขเก้าเห็นไหมมุมบนซ้ายนะครับ เก้าเก้าเก้า นะครับ แล้วก็ตอกคำว่าพิเศษด้วยนะครับ นักเล่นหาเขาเรียกว่ายันดวงนะครับ รูปยันดวงอยู่ตรงกลางนะครับ ก็เป็นยันประจำหลวงพ่อคูณ โอเค ไปต่อ หลวงพ่อคูณอีกแล้วนะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ขนาดอยู่ในถุง ถุงพลาสติกถุงกอบแก๊บนะครับ หน้าตาชัดเจนมีชีวิตชีวา เหมือนหลวงพ่อมายืนอยู่ตรงหน้าเลย เลขโค้ดหนึ่งหนึ่งห้าหกนะครับ พิมพ์คำว่าพิเศษ พิมพ์โอ้สารพัดพิมพ์ พิมพ์กรรมการ พิมพ์ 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 พิมพ์ซองผ้าป่า สวยงาม ด้านหลังไหม อาจตายแล้วแสงมาจากไหน ระเบิดระเบิด <laughs> โอ้ชีวิต ชีวิตมันเกิดมาเพื่อหักกูจริงๆไอ้กล้อง <laughs> โอเคหนึ่งหนึ่งห้าหกนะครับ นิรันตรายนะครับ คล้ายๆกับว่าใครมีเหรียญนี้แล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ โอเค ลองมาบูชาผมแล้วไปออกรบดูนะครับ ถ้ากลับมาได้แสดงว่า <laughs> แคล้วคลาดปลอดภัย โอเค หลวงพ่อคูณอีกนะครับ ทรงนี้เขาเรียกเหรียญอะไรนะครับ คล้ายๆกับเขาเรียกอะไรนะ เหรียญสร้างบารมีนะครับ พิมพ์นี้คล้ายๆกับเหรียญสร้างบารมี แต่สร้างบารมีจะเป็นเหรียญรูปไข่ใช่ไหม อันนี้จะเป็นแบบเนี่ย การออกแบบเหรียญประมาณนี้ดูด้านหลังซะหน่อย หลวงพ่อคูณมีไม่กี่เหรียญนะครับ ด้านหลังก็อืมซ้ำซากจำเส ยันดวงหลวงพ่อคูณ ด้านบนพิมพ์ว่าไตรสรณะนะครับ มือสั่นนะตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นกับผีอะไรอยู่คนเดียว โอเค หลวงปู่สอนะครับ สายสุรินทร์นะครับ ชัดเจนไหม เดี๋ยว ทราบแล้วเปลี่ยน เป็นเสมา มุมไหนดี ทำไมไม่ค่อยเห็นใบหน้าหลวงพ่อ อ่า มุมนี้พอเห็นอยู่ โอเค อาจจะมีถุงพลาสติกนะครับ ถุงกอบแก๊บคลุมไว้นะครับ ความ ความ ความเบลอจึงมีนะ โอเค ต่อมา นี่ พยัคฆ์ประกบคู่ เสือประกบคู่ หลวงพ่อพัดนะครับ ทำสีลุ้งลงยาจีวร อืม สวยงาม ดูด้านหลังดีกว่า หลวงพ่อพัดเนี่ยกำลังมา จริงๆก็มาทุกยุคทุกสมัย อืม อะไรประมาณนี้นะครับ พยัคฆ์แสนล้านนะครับครับด้านบน คงเป็นชื่อรุ่นนะครับแล้วก็มีสิงห์อยู่ตรงกลางใช่ไหม ด้านหน้าเป็นเสือสองตัวด้านหลังเป็นสิงห์เนี่ยสิงห์แบบ เบียร์สิงห์อะสิงหา อะไรประมาณนี้ ซูมได้อีกไหม โอเค อะไรประมาณนี้ นะครับ ลงไปด้านล่างอ่านี่เกจิกำลังมาเหมือนกัน แสงคุณจะมาทำไมครับแสง หลวงพ่อรวยนะครับเหรียญแบบนี้เขาเรียกเสมาหรือเปล่าผมผมไม่แน่ใจนะครับ หลวงพ่อรวยเหรียญหลวงพ่อรวยนี่ค่อนข้างมีราคานะครับเหรียญออกใหม่ราคาขึ้นเร็วๆเลยทำไมก็ไม่รู้สงสัยว่าเพราะชื่อท่านดีชื่อว่ารวย ใครมีเหรียญหลวงพ่อรวยแล้วจะรวยอะไรประมาณนี้นะครับคงเป็นคอนเซปต์ของนักเล่นเหรียญกัน นี่อย่างเหรียญเนี้ยพิมพ์ว่า รวยทันใจเนี่ย คล้ายๆก็จะบอกผมว่าใครมีเหรียญนี้แล้วแบบ ไม่ต้องไปรอชาติไหนอ่ะเดี๋ยวมึงรวยเลยรวยเลยอะไรประมาณนี้ครับ ก็สวยงาม เหรียญหลวงพ่อพัดเกจิ number one นะครับ สายนครสวรรค์นะครับหลวงพ่อพัด อ่าเรียกเสมาไหม ทรงนี้ด้านหลังเป็น เรือสำเภานะครับหอบเงินหอบหอบทอง ด้านบนพิมพ์ว่า รวยเหนือรวยโอตายแล้วเนี่ยหลวงพ่อพัดก็เล่นมุกรวยนะครับโอเค จริงๆความรวยนี่มันไม่เข้าใครออกใคร ถ้ามันออกมันจะกลายเป็นความจนทันทีนะครับมันจะความรวยจะไม่เหลือแล้วโอเค เหรียญหลวงปู่เหลืองนะครับ สายปฏิบัตินะครับก็คือสายพระป่านะครับดูจีวรจีวรท่านจะเป็นแบบนี้ จีวรห่มคลุมเนี่ยจีวรพระปฏิบัตินะครับ เหรียญนี้คนขายเขาแถมให้ผมมานะครับ <coughs> เรานัดเจอกันนะครับเพื่อรับเหรียญหลวงพ่อสวนนะครับแล้วก็เขาแถมให้ผมมานะครับด้วยความเมตตาก็ขอบคุณมาก เขาบอกว่าเผยแพร่บารมีหลวงปู่เหลืองนะครับหลวงปู่เหลืองนี่อยู่บุรีรัมย์นะครับน่าจะบุรีรัมย์นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ซูมหน่อยครับ คุยกับกล้องแต่มันไม่รู้เรื่อง บุรีรัมย์ปีห้าเก้าโอเค หลวงปู่เหลืองรวยมหาเศรษฐีโอตายละ เหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยมีคำว่ารวยทั้งนั้นนะครับไม่มีคำว่าจนเลยนะครับ จนฉับพลันอะไรประมาณนี้ ครูว่าแม่งขายไม่ได้สักเหรียญ <laughs> ตาย อันนี้แปะลงสีนะครับเขาพาผมเรียกว่าแปะลงสีผมไม่รู้ว่าแปะลงสีคือใครนะครับ คงจะเป็นผู้บำเพ็ญบารมีอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะบรรลุ อภิญญาอรหันต์อะไรประมาณนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญนวะนะครับ จะมีเนี่ย สีวันนะของนวะก็จะประมาณเนี้ย เห็นสีเนื้อไหมเป็นสีน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะครับ นวะที่ถ้าโดนสัมผัสกับนิ้วมือเรากับเหงื่อกับใครเราแล้วเนี่ยสีเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบเข้มขลังเข้มขลังนะครับ ออกน้ำตาล น้ำตาลเข้ม บางทีออกดำไปเลยอะไรแบบนี้ก็คือ เนื้อหาสาระของนวะนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ หลวงพ่อทองก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณนะครับ ท่านก็มาสร้างพระ ดำเนินรอยตามหลวงพ่อคูณนะครับ ซึ่งกำลังมา กำลังดัง คือท่านดังมากๆหลวงพ่อทองสุทธสีโล วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด นครราชสีมา เหรียญนี้ก็หน้าตาเนี่ยมีชีวิตชีวานะครับเนื่องจากว่าคนออกแบบเขาดีไซน์เหรียญได้สวยมากๆนะครับแต่ว่าเหรียญมีขนาดเล็กไปนิดนึงนะครับ ด้านหลังเป็นยันดวงนะครับ ลอกแบบหลวงพ่อคูณเลยนะครับเพราะว่าเป็นศิษย์อาจารย์กันนะครับ โอเคก่อนเวลาจะหมดก็ลงท้ายด้วยเหรียญเก๊สักสองเหรียญนะครับ ทีนี้ผมไม่รู้หรอกว่าแท้หรือเก๊แต่ว่าผมเดาว่าเป็นเหรียญเก๊เพราะว่า หนึ่งความคมชัดยังน้อยอยู่นะครับอย่างเหรียญเนี้ย แล้วก็เขาขายราคาถูก ร้อยปีพระร่วงโลดฤทธิ์นะครับเนี่ย อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์โอเค พันท้ายนรสิงห์ท่านได้กลายเป็นเจ้าพ่อเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ ความคมชัดของสองเหรียญเนี่ยมีน้อยนะครับแล้วก็ขายราคาถูกแล้วก็เป็นการชุบ ชุบทองชุบทองเหลืองอะไรก็ตามแต่นะครับซึ่งนั่นแหละเป็นการทำแบบง่ายๆนะครับผมก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นเหรียญที่ทำก๊อปปี้ขึ้นมานะครับแต่ผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะครับ ก็โอเค วิดีโอของ เอ่อคลิปนี้ก็ยาวมากว่าสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับก็ขอจบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ก็มีเวลาว่างนั่นแหละเดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มเติมเพราะว่าพระเครื่องที่จะนำมาให้ดูเนี่ยยังไม่หมดเลยนะครับที่ยังไม่ได้อธิบายก็ ก็ยังมีอยู่โอเคเดี๋ยววิดีโอจะยาวไปกว่านี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าไม่ใช่ก็กด dislike นะครับง่ายมาก See you next time. Bye.